สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2564 นะคะขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เมื่อวานมีโชคใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วแล้วได้โชคจากเลขการปล่อยปลาแก้วขอแสดงความยินดีด้วยตรงๆเลยเนาะ 23 แล้วก็ขอยินดีด้วยกับคนที่ได้เลขรูด 2 ก็ได้ 2 ตามเพราะในกลุ่มอะแก้วลงเอาไว้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเลขเน้นคือเลข 2 เลข 1 เลข 7ที่เราดูกันเอาไว้ในกลุ่มเดี๋ยวเปิดให้ดูคนนอกกลุ่มดูได้ละ ตามเป็นไปตามคาดนะคะนี่ให้ดู เลขเด่นของแก้วคือ217นะคะแล้วก็เลขเนี่ยให้เลขเด่น217ใช่ไหมแล้วก็จะมีเลขย้ำ7ก็ไปหลักร้อย3ตัวหน้าแล้วก็2เลขรูด2ใครที่เล่น2ก็ได้ไป ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เล่นหวยธกส.ได้51 51 5115ที่ใครเล่นเป็นก็จะกลับเพราะแก้วจะบอกเสมอว่าให้กลับไว้ด้วยของธกส.แล้วก็ออมสินมันออก909เป็นไง นี่ก็ได้รูด9เพราะแก้วจะย้ำเสมอเลขเด่นเน้นรูดแต่ตัวที่ชอบก็ให้เพิ่มพิเศษยังไงก็กำไรค่ะมาดูกันนะคะแล้วก็เมื่อวานได้ลาวกรี๊ดใหญ่เลยเมื่อวานหมอแก้วได้ทั้งได้ประเทศเพื่อนบ้านเกือบรอบก็วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ติดตามหมอแก้วติดตามแก้วคนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภได้ทุกรอบอีกเช่นเคยนะคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรและเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณเริ่มกันที่วันอาทิตย์เลยนะคะวันอาทิตย์ได้ไพ่ไก่ทองปราบชาละวันช่วงนี้นะคะวันอาทิตย์แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานการทำงานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะโดยเฉพาะถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจให้ซื้อเลขวันเริ่มกิจการวันแรกนะคะย้ำใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจให้ซื้อวันที่เปิดกิจการวันแรก ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยลองซื้อเลขจำนวนคนติดเชื้อโควิดวันนี้ดูก็ได้อาจจะมีโชคมีลาภนะคะสำหรับคนวันจันทร์ ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนพักอาศัยอยู่ที่ไหนห้องไหนอะไรยังไงซื้อเลขที่อยู่อาศัยอันนั้นรับรองมีโชคค่ะวันอังคารซื้อเลขที่อยู่อาศัย วันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาปีที่จบเกรดเฉลี่ยที่จบนะคะหรือรหัสนักเรียนนักศึกษาแต่ถ้าเราจบมานานแล้ว นะคะย้ำถ้าจบมานานแล้ว ก็ซื้อเลขของคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เกิดใน วันพุธวันพฤหัสค่ะโทษทีคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนใครมีกิ๊กซื้อเลขกิ๊กหรือซื้อคนที่คุณรู้สึกผูกพันมากที่สุดในเรื่องความรักแบบหนุ่มสาวแต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่เคยมีความรักลองดูซิว่าเราเคยแอบรักใครหรือแอบชอบใครซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้ววันนี้ห้ามหงุดหงิดอารมณ์เสียจะมีปัญหาเรื่องหงุดหงิดอารมณ์เสียเรื่องจุกจิกจู้จี้แล้วลองซื้อเลขของคนใกล้ตัวที่คุณสนิทที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องเป็นใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าวันนี้สนิทกับเขาที่สุดซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นนะคะวันศุกร์จะได้โชคค่ะแล้วพอมาดู ของคนวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่เทพพระอาทิตย์แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ลองซื้อเลขยานพาหนะ เลขทะเบียนรถของคุณดู คุณจะได้โชคได้ลาภจากยานพาหนะของคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางในวันนี้แก้วขออวยพรทุกคนโชคดี หลังจากทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปปล่อยปลาและเดี๋ยวจะเอาเลขดีๆมาฝากนะจ๊ะทุกคนในกลุ่มรอด้วยบ๊ายบายค่ะ